สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะเข้าสู่ห้องครัวของเรากับที่นี่ food travel dot ที วี ค่ะในวันนี้นะคะเราจะทำเมนูง่ายๆนะคะที่ทำได้ง่ายและรสชาติดีด้วยนะคะนั่นคือเมนูของซี่โครงหมูผัดตะไคร้นั่นเองนะคะสูตรนี้นะคะก็เป็นสูตรของคุณแม่ของเล็กเองนะคะที่ว่าทำให้ทานแล้วชอบมากทีเดียวค่ะก่อนอื่นนะคะเราไปดูส่วนผสมกันก่อนเลยค่ะ ส่วนผสมนะคะเราจะมีพริกขี้หนูแดงกระเทียมใบมะกรูดตะไคร้ซี่โครงหมูนะคะอันนี้ก็หั่นท่อนไว้เลยนะคะจะออกมาเป็นชิ้นพอคำแบบนี้ค่ะตามด้วยน้ำเปล่าน้ำมันพืชน้ำปลา น้ำมันหอยและน้ำตาลทรายค่ะ ในขั้นตอนแรกนะคะเราจะเริ่มในส่วนของการเตรียมผักกันก่อนนะคะวันนี้เราก็มีตะไคร้ต้นอ่อนแบบนี้นะคะ ทีนี้เราก็จะต้อง หั่นด้านล่างทิ้งนะคะเพราะว่าค่อนข้างแข็งนะคะอันนี้ก็หั่นทิ้งได้เลยแล้วก็ซอยตะไคร้นะคะ วันนี้นะคะเราใช้ตะไคร้ทั้งหมดสี่ต้นนะคะก็ซอยแบบนี้จนหมดนะคะจากนี้ก็สับกระเทียมนะคะ เราจะหั่นให้เป็นชิ้นเล็กสักหน่อยค่ะ เสร็จแล้วนะคะก็ สับนะคะให้เป็นชิ้นเล็กๆเลยค่ะ ในขั้นตอนนี้นะคะคุณผู้ชมอาจจะใช้เครื่องปั่นแทนก็ได้นะคะอันนี้ก็แล้วแต่ความถนัดเลยนะคะ สับหยาบๆแบบนี้ก็พอนะคะแล้วก็ พักไว้ก่อนค่ะ เสร็จแล้วก็มาเตรียมในส่วนของพริกนะคะอันนี้เราก็จะต้องซอยเป็นชิ้นเล็กๆเช่นเดียวกันนะคะ สำหรับในเมนูซี่โครงหมูผัดตะไคร้นะคะคุณผู้ชมอาจจะเปลี่ยนตัวซี่โครงหมูเป็นเนื้อไก่อย่างอื่นก็ได้นะคะอันนี้ก็ปรับได้ตามชอบเลยนะคะ ตอนนี้เราก็ สับพริกขี้หนูนะคะจนได้ชิ้นหยาบแบบนี้ก็พอได้แล้วนะคะทีนี้ก็จะไปทำในส่วนของการผัดต่างๆแล้วค่ะ ตั้งกระทะให้ร้อนนะคะจากนั้นเราใส่น้ำมันพืชลงไปค่ะ ทีนี้นะคะก็ตามด้วยพริกและกระเทียมค่ะที่เราสับไว้แล้วนะคะ ผัดให้พริกกระเทียมเริ่มหอมนะคะ คุณผู้ชมจะสังเกตนะคะว่าในเมนูนี้เราใช้น้ำมันค่อนข้างน้อยนะคะอันนั้นเป็นเพราะว่าในส่วนของซี่โครงหมูเนี่ยเขาก็จะมีแซมมันอยู่แล้วนะคะเวลาที่เรานำมาปรุงเนี่ยเขาจะคายน้ำมันออกมาอีกนะคะเพราะฉะนั้นใส่น้ำมันแค่นิดหน่อยก็พอค่ะ พอพริกกระเทียมของเราเริ่มหอมแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะต้องมาใส่ในส่วนของ ซี่โครงหมูนั่นเองค่ะ ผัดให้เข้ากันนะคะ เสร็จแล้วก็ตามด้วยตะไคร้ค่ะ และอย่าลืมนะคะสำหรับอัตราส่วนนะคะคุณผู้ชมสามารถติดตามชมได้เฉพาะในเว็บไซต์ของเราเท่านั้นนะคะที่ food travel dot t v ค่ะ ถ้าติดตามใน YouTube เนี่ยก็อาจจะไม่ได้ดูในส่วนของปริมาตรต่างๆนะคะสำหรับเครื่องปรุงและวัตถุดิบที่เราปรุงนะคะ นี่ก็ผัดให้เข้ากันนะคะ ปรุงรสนะคะด้วยน้ำตาลทรายค่ะ น้ำมันหอย และน้ำปลาค่ะ ผัดให้เข้ากันอีกสักเล็กน้อยนะคะ ทีนี้คุณผู้ชมอาจสงสัยว่าใบมะกรูดเนี่ยทำไมเรายังไม่ใส่อันนี้เดี๋ยวเราจะต้องปิดฝาแล้วอบให้หมูเนี่ยเริ่มนุ่มนะคะเพราะฉะนั้นใบมะกรูดเก็บไว้ใส่ตอนท้ายๆค่ะ จากนั้นนะคะเราจะใส่น้ำเปล่านะคะ แล้วก็กระจายซี่โครงหมูให้ทั่วกระทะนะคะ ปิดฝานะคะเราจะต้อง ตุ๋นซี่โครงหมูให้นิ่มนะคะสิบนาทีค่ะ พอครบสิบนาทีแล้วนะคะเราก็เปิดฝาออกได้เลยนะคะ คุณผู้ชมจะเห็นเลยนะคะว่าน้ำที่เราใส่ลงไปเนี่ยเริ่มแห้งแล้วนะคะ จะออกมาหน้าตาแบบนี้แล้วหมูก็จะเริ่มนิ่มด้วยนะคะนี้เราก็จะฉีกใบมะกรูดนะคะตามลงไป สำหรับใบมะกรูดนะคะที่เราไม่ใส่ลงไปในตอนแรกนะคะอันนี้ก็คือจะทำให้ใบมะกรูดเนี่ยสีเขียวสดแบบนี้นะคะถ้าเราใส่ในตอนท้ายๆค่ะ ใส่ลงไปก่อนจะทำให้ใบมะกรูดเนี่ยสีจะไม่สวยด้วยนะคะ เสร็จแล้วก็ผัดให้เข้ากันอีกครั้งนึงค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เห็นไหมคะว่าทำง่ายจริงๆค่ะ ทีนี้ก็จะพร้อมเสิร์ฟใส่จานได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะสำหรับซี่โครงหมูผัดตะไคร้ที่น่ารับประทานแบบนี้ค่ะ ที่เราก็แค่จะเสิร์ฟใส่จานนะคะ สำหรับเมนูนี้นะคะ รับประทานคู่กับข้าวสวยนะคะ รสชาติเยี่ยมทีเดียวค่ะ รสชาติก็ค่อนข้างจัดจ้านนะคะ ตามสไตล์อาหารไทย เราก็ตักเครื่องต่างๆนะคะโรยบนตัวกระดูกหมู เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ กับครัวตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ food travel dot ที วี สวัสดีค่ะ